วันนี้ผมก็จะมาสอนโหลด mod ไฟเดไนฟังกิ้นเวอร์ชัน Minecraft นะ ให้เรา กดเข้าไปที่ Play Store ง่ายๆเลย แล้วเราก็ทำการพิมพ์ว่า Minecraft Master ตามนี้เลย นี่นะ นี่พิมพ์ตามเลย นั่นก็คือแอปนี้นั่นเอง Minecraft Master ให้เรากดดาวน์โหลดเลย ดาวน์โหลด แต่ถ้าใคร ที่จะเล่นแบบพอดีพอดีนะ เพราะว่า Minecraft ที่เหมาะที่สุดคือ Minecraft เวอร์ชัน1.17 นะครับ ไปโหลดดูนะครับ Minecraft เวอร์ชัน1.17 โหลดเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ Minecraft Master เนี่ย แล้วก็ รอก่อนนะ งั้นผมจะตัดคลิปไปเลยนะครับ ตัดคลิปก่อนแป๊บนึง มันเสร็จแล้วครับไป แล้วก็เข้าไปเลย เปิดเลยนะครับ อันนี้มันก็จะมีให้เราเลือกนะครับ เราเลือกมั่วก็ได้นะ ผมจะเป็นวันที่ เท่าไหร่ดีวะ เท่าไหร่ก็ได้มั้งอ่ะ เสร็จแล้ว นี่ครับมันก็จะทำการเข้าให้เลย ให้เราเลือก ให้เรา ทำการ กดจะเข้าไปที่ add-on ครับ add-on add-on อันนี้สำหรับ Minecraft PE 1.17 เท่านั้นนะ mod ไฟเดไนฟังกินเนี่ย ให้เรากดค้นหาครับ แล้วก็พิมพ์เลย ทุกคนผมไม่เจอนะครับ งั้นทุกคนก็พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตามปกติเลยแต่ผมพิมพ์ไม่เป็นผมจะหาในนี้ด้วยกันครับ มีไหมเนี่ย นี่ครับผมก็ทำการเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ นี่ครับ ให้พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ ให้กดกรอกตามเลยนะครับ นี่ให้ทุกคนเขียนตามเลย ทีนี้ ผมก็จะไปดู Minecraft ก่อนว่าผมติดตั้งเสร็จยัง ไปดู Minecraft ของผมก่อนนะครับ อยู่นี่ นี่ครับมาครับของผมก็ทำการเสร็จแล้วผมก็จะติดตั้งเลยนะ นี่ติดตั้ง ผมจะ ตัดคลิป ไปเลยนะครับ เราจะไปอันนั้นนะครับไปดูในแอป Minecraft Master นะ เอาแหลกโอเค ให้เราเข้า อ้าว นะ Minecraft Master เข้าไปเลย แล้วเราก็ให้หา ไฟเดไนฟังกิ้น นะ นี่ครับ ให้เรากดติดตั้งเลย ผมก็กดให้เขาแล้วนะ ผมก็กด ถ้าใครติดตั้งเสร็จแล้วมันจะมีโฆษณาเด้งมานะแต่ของผมไม่มีเพราะผมติดตั้งไปแล้ว ให้เรากดเริ่มเกมนะ กดไปเลย มันก็จะทำการเด้งเข้ามาครับ PE นะ เราก็ให้เราสักครู่ก่อน คลิปนี้ ผมแค่จะมาสอนเฉยๆนะครับ เข้ามันก็จะเป็นตัวเกมนี้ใช่ไหมครับ ให้เรารอสักครู่นะครับ เราสักครู่นะ ให้เรากด อนุญาตนะ แล้วมันก็จะมี add-on เด้งมา add-on เด้งแล้วไป แล้วผมก็จะสอนทำด้วยนะคะว่า add-on มันต้องลงยังไงนะครับ จะเป็นรูปอย่างนี้นะ Friday Night Funkin' มันจะมีโกเฟนนั่งอยู่นะ โอ้ยอะไรเนี่ย มันกลับมาไหมครับว่าฉันเก่าได้ไง ออกก่อน ให้เรากดเข้าไปเลยนะทุกคน แล้วเราก็รอสักครู่ มันก็จะเป็นหน้านี้ใช่ไหมทุกคน ให้เรากด ตรงนี้มันจะมี add-on 1 add-on ใช่ไหม Friday Night Funkin' Toolbox มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ มันก็จะไม่ได้ ให้เรากลับมาตรงนี้ แล้วก็กด Friday Night Funkin' ตรงนี้ หนึ่งครั้ง แล้วก็กด อนุญาต แล้วก็กดติ๊กถูกตรงนี้ได้เลย กดเคทีผม แล้วคุณก็เลือกโหมดไหนก็ได้นะครับ ผมเอาเป็นโหมดโล่ง แล้วก็พระราชาด้วย ไป ผมจะ ไปตอนตัด ผมจะตัดคลิปไปเลยนะครับ ตอนเข้าเกม ตอนนี้ก็ได้ทำเข้าเกมมาที่เรียบร้อยนะครับ มันก็จะเด้งมาอย่างนี้ใช่ไหม ให้เราเข้าไปเลยนะครับ มันก็จะมีอะไรเด้งมานะครับ ให้เราเข้าไปที่ไข่นะ นี่ครับไข่ปริศนาเด้งมาแล้ว ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะทุกคน มันอยู่ไหนอ่ะ แป๊บนึงนะครับ พอดีของผมมันแหลก ให้เรานั้นก่อน ผมจะลองออกเกมเข้าใหม่นะครับ หรือไม่เราต้องเล่นโหมดธรรมดาวะทุกคน อันนี้ผมไม่รู้นะครับ เล่นโหมดธรรมดาก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะลองดูนะ ให้เราเข้าไปในนี้ แล้วก็กดในนี้ แล้วมันก็จะมีตรงนี้ใช่ไหมครับ โอเค เหมือนเดิม ทำอะไรเหมือนเดิมเป๊ะทุกอย่าง โหมดครีเอทีฟ แล้วเราก็ไม่ต้องทำอะไรเลย ให้เข้าไปเลย อันนี้ผมก็จะตัดคลิปเหมือนเดิมนะครับ รอแป๊บ ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาในเกม Minecraft แล้วนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้เลย ให้ผมจะลองเข้าไปดูไข่นะครับ อุ๊ย นั่นไง มีของเพิ่มเติมมาแล้วเนี่ย พิซซ่ากับโค้กครับ เราไปดูอะไร มากมายเหอะ นี่ทุกคน นี่ boyfriend boyfriend โชว์หน่อยครับ นี่ของแท้นะครับ โอ้โห ออกไป ตาย โอ้โห boyfriend แม่งเป็นอมตะได้ไงวะ ต้องนี่ นี่ดาบ bedrock เลยไม่ใช่สีดาบ netherite นี่ แล้วมัน drop พิซซ่าด้วยนะครับ ดูดิ อย่างดีอ่ะ mod นี้แหละครับ ทำไมผมถึงขยันทำคลิปเพราะตอนนี้ผมยังไม่นั่นเลยครับ ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย ไป โอ้โห โอ้โห ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โห ติดเชื้อ ติดเชื้อออกไป กูไม่อยากติดเชื้อจากมึง ออกไป ถ้ามีคำหยาบก็ขออภัยด้วยนะครับ ปึ๊บ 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 โอ้ผมไม่เคยเล่น เออ ปิ้วตาย เออตายสักทีดับทองครับ แล้วก็ทิ้งไปนะครับ ไอ้ไข่อย่างเงี้ยเราห้ามวางนะครับ เอาไข่อะไรดีวะคน มีเลมอนดีมอนไหม มีอะไรบ้างอะเนี่ย โอ้โห อย่างเยอะเลย อันนี้น่าจะเป็นตัวอะไรสักอย่างอะ ไปลองวางกันดูครับสปูกี้มันอะ โอ้โห คนอยากกากเลย ตาย โอ้โห ดับกระดูก โอ้ ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โห สวัสดี โอ้โห กระโดดใส่หน่อยไม่ได้เลย เอ๊ะคือตัวอะไร เก็บของก่อน เราจะลองหานั้นนะครับ มีคุณแม่ไหมเนี่ย อันนี้ใช่คุณแม่ไหม โอ้โห ใช่เลย ใช่เลย ใช่ คือทุกคน นี่มาของแท้เนี่ย อันนี้ผมไม่ได้ตัดต่อเลยนะ มันโหลดง่ายๆเลยอะ สำหรับใครที่อยากโหลดก็ พิมพ์ตามผมเลยนะใน Play Store อะ ผมก็จะลองหา ผมจะลองวางให้หมดเลยครับว่ามีตัวอะไรบ้าง อันนี้อะไรนะ นี่ อันนี้อะไร ตัวเมื่อกี้ โอ้โหพ่อตา โอ้โหแม่ยาย โอ้ แทงแมน โอ้พระเจ้าแทงแมนมาได้ไงเนี่ยสปูกี้แมน โอวิตตี้คนดิ โอ้โหปิโก้สวัสดีเพื่อน สวัสดีปิโก้ อันนี้ก็ เสียงดังเสียงดัง เอ็งด้วยแหละไอ้ปิโก้ ไปแล้ว เราจะลองหาอะไรที่มันดีๆหน่อยนะครับ อันนี้มี อันนี้ลองยังอ่ะทุกคนเนี่ย โอ้ยเสียงดังมากเสียงดังมากจังหวะนี้ ดาบชิกกี้ ตาย โอ้โหเสียงอย่างดัง ว่าอยู่ตัวเล็กเขียวๆ เฮ้ยตัวอะไรเขียวๆวะ นี่ตัวอะไรอ่ะไข่ฟ้า3 อันเลย โอ้พระเจ้าตัวอะไรวะเนี่ย วิตตี้ร่าง3โอ้เป็นบอสด้วย ตาย มันตายยากอย่างวะทุกคนดู ไม่กลัวหรอกวิตตี้ร่าง3ก็จริงอ่ะไม่กลัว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  เอ้ยตาย ตายดิ มันดับระเบิดนะครับไอวิตตี้เนี่ย อันนี้ตัว วิตตี้ธรรมดา โอ้น่ารักจังลูกวิตตี้ อ๋อลูกวิตตี้แบบสูงขึ้นหน่อย โอ้พระเจ้า คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะทุกคน ถ้าอยากให้ผมสอนโหลดอะไรอีกก็ คอมเมนต์ได้เลยนะครับ